ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังขึ้นสู่ยุคทอง เป็นแชมป์ไทยลีกหลายสมัย นักเตะที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้คือธีราทร บุญมาทัน ก่อนจะฟังฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เด็กสร้างของบุรีรัมย์โตมาจากยุคทีมที่ยังชื่อว่าการไฟฟ้า หรือบุรีรัมย์ พี อี เอ เขาก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมชาติไทยด้วยวัยเพียง ยี่สิบ กว่าๆ ถูกยกให้เป็นแบ็กซ้ายเบอร์หนึ่งของอาเซียน ขณะเดียวกันเมืองทองในยุคนั้นก็ยังเป็นทีมใหญ่ที่มีแฟนบอลเหนียวแน่นในกทมและปริมณฑล ความสัมพันธ์ของทั้งสองทีมราวกับไฟกับน้ำมัน และแน่นอนครับผมเกริ่นมาขนาดนี้ดีลที่เราจะพูดถึงคือดีลประวัติศาสตร์ในปี สองพันสิบหก กลางปี สองพันสิบหก ข่าวใหญ่สะเทือนวงการ บุรีรัมย์ตัดสินใจขายธีราทรให้เมืองทองยูไนเต็ดค่าตัวประมาณ สามสิบ ล้านบาท ถือว่าแพงมากสำหรับไทยลีกในตอนนั้น ทันทีที่ประกาศออกมานะครับฝั่งแฟนบอลบุรีรัมย์โกรธมาก เพราะนี่คือกัปตัน คือไอคอน คือลูกหม้อ แต่กลับถูกขายให้อริหมายเลขหนึ่งอย่างเมืองทอง มีแฟนบอลบางกลุ่มนะครับประกาศเลิกเชียร์ธีราทรกันเลยทีเดียว ฝั่งเมืองทองนี่ก็ดีใจกันยกใหญ่ เพราะดีลนี้ทำให้ได้แนวรับที่ครบเครื่อง เติมขุมกำลังที่มีที่สร้างยุคดรีมทีมในตอนนั้น ผลพวงที่เกิดขึ้นนะครับธีราทรลงสนามให้กับเมืองทองทันที และในฤดูกาล สองพันสิบหก เมืองทองคว้าแชมป์ไร้พ่าย แม้เจอแรงกดดันแต่ธีราทรก็เล่นได้อย่างแข็งแกร่ง และยิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาคือมืออาชีพอย่างแท้จริง ทำให้มันกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตธีราทร ด้วยฟอร์มอันโดดเด่น สโมสรจากญี่ปุ่นวิสเซลโกเบ ที่มีอันเดรสอิเนสตาอยู่ในตอนนั้นยืมตัวไปในปี สองพันสิบแปด และหลังจากนั้นเส้นทางค้าแข้งต่างประเทศก็เปิดเต็มที่จากโกเบย้ายไปสู่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสและเป็นแชมป์เจลีก เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ชูถ้วยเจลีก สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าการย้ายจากบุรีรัมย์ไปเมืองทองตอนนั้น เป็นโอกาสที่ทำให้ธีราทรไปเจลีก